ร้านช่างเมย์กุญแจนะครับ วันนี้มาดูวิธีจูนรีโมท yamaha Grand Filano กันนะครับ คันนี้รหัสหายรีโมทหายนะครับ ทางร้านหาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เลขรหัสมา 6 ตัวแบบนี้ ก็เปิดรีโมทไว้ก่อนนะครับ รีโมทเปิดก็คือกดให้ไฟกระพริบ แล้วก็ดับเร็วนะครับ ถ้าไฟดับช้าให้กดแช่ไว้นะครับ แล้วก็สังเกตไฟ ซื้อไปถ้าไม่เปิดรีโมทก่อนจูนยังไงก็ไม่เข้านะครับ มาดูวิธีจูนครับ ให้กดเตาแก๊สแช่ไว้แล้วสังเกตไฟนะครับ ไฟอีโมบางรุ่นมันจะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นลูกกุญแจอยู่อย่างนี้ครับ มาดูครับ กดแช่ไว้ประมาณ10วิเอา ครั้งที่1ไฟกระพริบปล่อย ครั้งที่2 3ครั้งนะครับ ปล่อย ครั้งที่3จะต้องแดงค้าง ถ้าไม่แดงค้างก็เริ่มทำ step ใหม่ได้เลยครับ เพราะไม่ถูกขั้นตอนแล้ว ไฟแดงค้างก็เริ่มใส่รหัสนะครับ พอไฟดับ กดแช่ไว้ รหัสตัวแรกเราเลข2ก็นับไฟ1 2รหัสตัวที่2เลข4ก็นับไฟ4ครั้ง2 3 4ปล่อย1ปล่อย แล้วก็รหัสตัว1 2 3ปล่อย รหัสตัวที่5เลข5 1 2 3 4 5ปล่อย รหัสตัวที่6 5 1 2 3 4 5ปล่อย สังเกตไฟแดงค้างนะครับ ให้กดเตาแก๊สแช่ไว้อีกครั้งหนึ่ง เสียงจะดังแก๊ก แช่ไว้นะครับ อย่าเพิ่งปล่อย ก็จะมีเสียงดังแต๊กอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีเสียงตอบรับจากรถดังตี๊ด แล้วไฟรีโมทเราแดง ทีนี้เราก็ปล่อยเตาแก๊สได้เลยนะครับ แล้วมากดรีโมทยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ สังเกตรถจะต้องร้องดังปิ๊บปิ๊บ นี่ถ้ากดดังปิ๊บปิ๊บแบบนี้แสดงว่ารีโมทเราเข้าแล้วนะครับ ก็เป็นอันใช้งานได้แล้วครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆ นี่ครับ สตาร์ทได้แล้วนะครับ จูนรีโมท yamaha นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายวิธีสังเกตไฟรีโมทเราจะต้องแดงค้าง พอปุ๊บไฟแดงค้างปุ๊บเราปล่อยเตาแก๊สแล้วมากดรีโมทอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้รถตอบรับกับสัญญาณ แต่ step แรกวิธีที่1ที่กดแช่ไว้3ครั้ง ที่สำคัญก็คือครั้งที่3ไฟจะต้องแดงค้างนะครับ ถ้าไฟไม่แดงค้างพี่ๆก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ได้เลยครับ แล้วก็ใส่รหัสได้ตรง พอใส่รหัสตรงปุ๊บก็จะดังแก๊ก แล้วก็กดแช่ไว้ ก็จะดังแก๊กอีกครั้งหนึ่งพร้อมเสียงดังปี๊ดตามในคลิปครับ ลองไปทำดูนะครับ yamaha ก็ไม่ยากนะครับ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้นะครับ ร้านช่างเมย์กุญแจครับผม